ตีตึกสามสิบจันอันก่นปังกว่าที่เมืองเกาะตีปอกจตุจักรนั่นค่ะนะวันเมื่อในเนี่ยค่ะมีสัญญาณฟง แนมาที่เตอลินอันมีอยู่ในทรงปีเนี่ยค่ะนะ อ่าเจ้าหน้าที่ ผู้จอยแถมผายไทยเขาก็เลยสแกนค่ะนะสแกนด้วยนั่นนะ อ่ามัน เลยยอบยามันเป็นสายเลี้ยงฟงอ่อนตรงหนึ่งเนให้กว่าจอยแถมเนี่ยค่ะว่าไว้นั่นก็เจ้าหน้าที่ไทยเขาอ่า แต่จากคุดหู้เวก็ส่งออกซิเจนลงกว่าจอยแถมอันตั้งเนี่ยค่ะว่านะมันคืบนานจึงเห็นในแต่ก็ไปออกมาอันในลูกดีข่าวสดเฮก็คามารู้แน่ค่ะนะตึกคัดเจอจอยแถมออกมาอยู่มีลองมุมมองว่าอับเตอ่าตึกมี ก้นอันมีสายใจอยู่ในนั้นขนาดนะอ่าเพื่อเขาส่งเสียงกว่าว่ามีก้นอยู่ห้าดังใต้เนี่ยก็มีมาแทงเสียงอ่ากันต่อค่ะมีมาแทงไฟโทรศัพท์แมปเนแทงสองกำเนี่ยค่ะว่านะเขาก็สแกนยาในในเครื่องเขานั้นมันออกมาก็เขาก็เนี่ยจอยแถมเนี่ยค่ะว่าเนี่ยนะ กำนี้ได้ค่ะเนาะมีกว่าสิบห้าวันเนาะค่ะนะสังว่าตึกมีผู้หลอดสายใจไว้ก็เป็นกู้สู่ใหญ่แต่ๆค่ะเนาะยินจมจอมแต่ๆแล้วก็เฮาค่ะกว่าถ่อมจ้อมกันแทง โหนึงค่ะนะ เกี่ยวกับเลยตึกสามสิบจันอันก่นปังกว่าหน้าเฮก็เจ้าหน้าที่ไทยเขากว่ากดทัดด้วยนั่นขนาดนะย้อนสั่งแล อ่ามันเลยก่นปังง่ายบ่เป็นตันน่ายมันตึกเฮ็ดเหม่อก็ไปเย้านะคะนะ เผื่อกวดกดทัดด้วยแจดด้วยแน่เลยหันว่าล่อนเล็กมันค่ะนะเล็กล่อนอันเจอเฮ็ดตึกสามสิบจันเนี่ย มันนำคึดจันนี่ค่ะนะด้วยตั้งนอกมันแต่อาบแต่แข็งแรงลีอยู่สิตาเผื่อกว่าจะด้วยตั้งเนอมันแน่เอาเล็กจ้างย่ำเฮ็ดไว้มันแข็งแรงในค่ะนะ เฮก็ ย้อนปืนลองในเฮอ่าเจ้าหน้าที่ภายไทยเขาออกไม้ตียอบคิงสินแก้หย่วนนะคะว่านะเป็นเจ้าเขอ่าในแต่ก็ค่ะอ่านจมเสียงมันกันค่ะนะมันก็เต็มเจออันไหนแล้วนะก็เป็นจื่อเขเนี่ยก็กาคาก็หมอกำเขเนาะคิงสินแก้หย่วนเนี่ยยาหมายยอบไว้ค่ะมาเหลียวนะไปกว่ามีเมืองเราได้ก่อมหูไทยได้ก็ออกไว้หมายยอบยาวค่ะนะ ยาวก็ย่าลูกเหลียวแปดลีคมไม้อันในลงลายมือโฮมกันไว้เจอนั่นอันปันขว้างมันตาเฮอมันเฮ็ดออกเล็กล่อนให้ขายในเมืองไทยเจอในย่าแปดเสียงๆในค่ะนะอ่าเป็นภูมิดังพิษลงในเฮก็มาเหลียวออกไม้ยอบมันไว้เอาค่ะมันก็ไปกว่ามีแหลมหุค่ะมาเหลียวเนี่ยนะในก็แทงหูนึง ยาวก็ ลงปองจึงเมืองโกเรียจัน เขาที่มาจอยแถมพุทธเพเมืองมันในค่ะนะอ่าอันเป็นแต้นพองเขา เจ้านั้นค่ะนะเมื่ออ่าข่าวเมืองโกเรียจานนี่ก็ห้ามใครสู้ยุงไว้อีกนึงค่ะนะจอมพ้องลงเขาอ่าจอมจึงเขา เมื่อเร็วมีนั่นน่ะเนาะไว้เป็นรองสุกซักวันนั้นให้เขาตึกดีเลิกแทงจอมจึงมาแล้วแกในก้วยอันเป็นลงปองจึงอันเป็นเตี้ยนพ้องหลายๆเขาเจ้าในอ่อนกันแทบตัดมักมันว่าตีมาจอยแถมเมืองมัน ต่างเงินต่อละยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยเขาว่านะป้าโคของเครื่องโคกูเจอเจอนั่นน่ะนะก้อยกาว่า อ่าเครื่องโคโคของเจ้าในแลเงินเจ้าในเตอมายืนมอบปันเนอมือของสิซึกมันในคณะเตมากับสันตั้งจุ้มอันมุกจุ้มอันจอยแถมอยู่ในเมืองให้มันปูแผวในมือผู้ทบเพเต้ๆในค่ะนะเขาเตมากับสันดังหมู่จุ้มอันเหตุการณ์อยู่เจ้านั่นในค่ะ เยาก็เฮาค่ะกว่าถอมจ้อมกันแทง แขได้มาจอยแถมแทงต่างเงิน เงินแขค่ะนะหนึ่งปีเลียนนะคะปองว่าหนึ่งล้านล่อนนั่นน่ะนะ เตมาจอยแถมแทงเมืองมันแทงกำนึงในค่ะนะเตป้ามาแทงอ่าน้ำมันเคืองน้ำมันจักยอก็ขึ้น อันเฮ็ดไว้ยาวมาเป็นจุ่มนั่นค่ะนะหลมาโตเฮก็ตั้งทางห้างก้วยเฮิรนเมียวนั่นค่ะนะอันห้องว่าพลังเฮาส์นะนั่นค่ะ ห้องยายาห้องผ่าตัดยายายก็ยาเฮกังเจ้าไหนในค่ะนะเตมาสืบตัวแถมแทงปอกหนึ่งนะคะ ยอก็ภายห้องกันเปิดด้วยฟ้าฝนปืนเผาออกมาว่าให้ฟังให้ด้วย ลอง ฝนลงล้มลงลิ้นลมเจ้าแน่เตจังเป็นในคณะแต่เอาเมื่อน้อยกว่า ในการเรียนลิ้นจานทบญาเพอิงสันเจ้านั่นค่ะนะนะในเมืองมันตอนกลางนั่นน่ะเนาะให้เปิดด้วยไว้ในค่ะว่านะอยู่ โกจังญาเพเข็นอ่าล้มลงฝนลงลิ้นลมในค่ะว่านะ ยาก็จุ่มจอยแถม อเมริกันอันห้องจุ่มยายาค่ะนะ Samaritan's Purse อันว่าเนี่ยเขาเป็นจุ่มอ่าหมอยาค่ายตีไลค่ะนะอ่ากว่ายาปันตีเนปิโตอันมีห้องเห็นตีห้องเลนเอ็นแห้งช่วยจ่าปิ่นนั่นข้าวตั้งสองวันไหนค่ะข้าวตั้งสองวันในก้อยเลยเฮ็ดปันลองผ่าตัดกว่าเศร้าหกอันน้องเนี่ยค่ะนะในก็เขียนแต่เขียนว่าค่ะเนาะมันเป็นจุ่มหมอยาอันค่ายตีเลยค่ะนะตั้งซุ่มอ่อนเขาตั้งโลดอ่อนเขาเอเผยโหลดตั้งใจแถมกันแล้วเนี่ยก็เอ่อค่ายกว่าไรยาไรป้าเครื่องโคเขาเจเจกำเหลียวนั่นน่ะนะนั่นก็เข้มแต่ค่ะนะสังเจว่าเมืองไต้เฮาโหลดตั้งใจแถมจึงนั่นเนี่ยก็เฮาก็อับตีเลยย้อนตั้งใจแถมอยู่นะป้อยนามา ตีเว้งเหลือแลไม่เนปิโตเจแก้งในค่ะนะปาเลือทบหญ้าเพอิงสันเฮาแห้งย่อมก้าผลลงล่มลงมาอมก้าหญ้าทางเพจวนนะคะ จวนกว่าว่าให้อิงสันแน่จวนเปิ้นแน่หญ้ากะสามปอกในค่ะนะอ่า นี่ก็จะมีจอมแต่ค่ะเนาะอิงสันในก็ย่อมไว้เลยขนาดพี่น้องนะเมื่อในเมื่อสิบโมงไปเนี่ย ตึกสันแทงในคณะหิมเวงตาสีอันสัมมันตะเลเนี่ยแห้งมันมีเป็น ห้าจุดห้า รีเดอร์ในคณะในก็หาวแห้งอยู่คณะเลยว่า เฮ็ดให้คนเมืองเขาโกแหอำคัดอยู่ในเฮือนแถวนั้นขนาดเนาะ เออกำวิดีโอคาเต็มบันทึกไรแทงมันเต็มเรคอร์ดไรนะย้อนนั่นเลยค่ะก็ย้อนดื้อไว้มองในก่อนค่ะนะขันคำใน เจ็ดสิบสามแสนค่ะนะพี่น้องเมื่อในสูงเหเปิ้นอันยาอันคายามดูมาขันเงินได้ก็เหมือนเก่าเหมือนเมื่อเจ้านั่นค่ะนะ อ่าอย่าไป อ่าลืมปันแห้งค่ะแค่นต่อเปิ้มุงมอง เปิ้ถ่อมข่าวใหม่กูวันวันอีกหนึ่งค่ะนะตั้งใน TikTok เนอะ Facebook ค่ะให้ไต้ยก็ตั้งในสื่อข่าวใต้ทีวีออนไลน์ตั้งสามตีอ่าอันพี่น้องเขามาด้วยใหม่ๆเจ้านั่นก็กดติดตามปันอินค่ะนะจ้อมมาปันอินหนึ่งค่ะนะยินดียินจมกูก็ค่ะไม่สงค่ะ